สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Minecraft ทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ในรายการอุกาซัมนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft นั่นเองนะครับ ลองเลยนะครับ ลองดู นะครับ เดี๋ยวผมขอลบเซิร์ฟเก่าออกก่อนนะครับ เซิร์ฟเก่าๆนะครับ เราจะเล่นแบบ ระดับ ปานกลางนะครับ ผมขอใส่รหัสเลยนะครับผมขอใส่รหัสนะครับ 898262 ปึ๊บ สำหรับด่านแรกนี้คลิปแรกนี้ผมจะ ไปชมเฉยๆนะครับ แล้วคลิปสองค่อย เอาจริงเอาจังในการเล่นนะครับ แป๊บนึง เร็ว อ้าวไม่ขึ้น มายัง ปึ้งปึ้งปึ้งเดี๋ยวขอให้มันโหลดก่อนนะครับโหลดเสร็จก่อน โหลดเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวผมขอไปดูของในบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับ ดูลงน้ำได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ทันไม่ถึงครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของในบ้านกันก่อนนะครับ ว้า มีของเยอะนะเว้ย แล้วก็บ้านสองสามหลังนะครับ ก็ พออยู่ได้ดีเลยนะครับ 1 2 3 4 4 5หลัง เดี๋ยวนะไหม 1 2 3 4 5 6 7หลังครับ 7หลังเล็กๆนะ แล้วผมจะอยู่หลังนี้ เฮ้ยเดี๋ยวหลังนี้ไม่เอา ผมจะอยู่หลังนี้แล้วกันนะครับ อยู่ทะเลทรายกันพอดีเลย นะครับ ก็นี่เป็นการ ดูว่าแมปนี้สมบูรณ์ไหมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ